โรงพยาบาลสวนปรุง เปิดคลินิกจิตเวชเด็กและวัยรุ่น พร้อมแถลงข่าวการด้านพัฒนาระบบบริการในทุกมิติ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา ที่โรงพยาบาลสวนปรุง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ แพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมสุขภาพจิต เป็นประธานเปิดคลินิกจิตเวชเด็กและวัยรุ่น เพื่อเพิ่มการเข้าถึงการรักษา พร้อมรับมอบผลงานศิลปะบำบัด โดยมีนายแพทย์กิตต์กวี โพโน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุง เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยโรงพยาบาลสวนปรุงเล็งเห็นถึงปัญหาสุขภาพจิตในเด็กและวัยรุ่นของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีสูงขึ้น โดยปัญหาที่เกิดขึ้นส่งผลต่อพัฒนาการทางด้านร่างกายและจิตใจของการเป็นประชากรคุณภาพในอนาคต ทั้งนี้ได้มีการจัดตั้งคลินิกเฉพาะทางจิตเวชเด็กและวัยรุ่น ภายในโรงพยาบาลสวนปรุง และพัฒนาเครือข่ายการดูแลผู้ป่วยจิตเวชเด็กและวัยรุ่น รวมถึงจิตเวชทั่วไปในพื้นที่สุขภาพเขต 1 โดยมีนายศักดิ์ชัย คุณานุวัฒน์ชัยเดช รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมงานพร้อมกล่าวแสดงความยินดี จากนั้นแพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมสุขภาพจิต พร้อมด้วยนายแพทย์สมฤกษ์ จึงสมาน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข สุขภาพเขต 1 ได้เปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ในเรื่องดูแลสุขภาพจิตโดยรวมของประเทศ ตลอดจนสนับสนุนบริการสุขภาพในพื้นที่อีกด้วย ส่งศักดิ์ พรหมเอี่ยม วลิศลา ทินนา News24 ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน